สวัสดีค่ะ แก้งซ่ากาฬสินธุ์ค่ะ มาพบกันในช่วงเกษตรสร้างเงินค่ะ มาเบิ่งกันค่ะ คุณยายเราปลูกอีหยังแน่ นี่ละขยันขยัน ไปคุยกับเจ้าของสวนเลยค่ะ นี่ เจ้าของสวน คุณแม่ซื้ออย่างเนาะค่ะ
ซื้อแม่บุญล้ำจ้ะ
แม่บุญล้ำ
จ้ะ บ้านดงสว่างจ้ะ
บ้านดงสว่างเนาะ
จ้ะ
อำเภอหยังแม่
อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์
โอ้ค่ะ อยู่กาฬสินธุ์
หมู่ 10
แม่ปลูกหยังแน่ค่ะ
ก็เป็นบักแปบ แล้วก็ผักกะเพรา ผักปัง ผักคาด
โอ้ โอ้
บักน้ำ บักบัวไป
นี่ค่ะ อันนี้บักแปบที่คุณยายเราบอกเมื่อกี้ค่ะ นี่
จ้ะ
แม่เราเฮ็ดเป็นข้าง แม่ปลูกมาจักเดือนแล้วค่ะนี่ มันจังได้เป็นขึ้นข้างปานนี้
กะสิ 2 เดือนกว่าแม่ล่ะ 3-4 เดือนจังได้เป็นหน่วย
โอ้ 4 เดือนจังเป็นหน่วย
จ้า
ค่ะ นี่แม่เราเฮ็ดเป็นแถวเป็นข้างดีดี แม่คิดจังใดค่ะ คือมาปลูกบักแปบ บ่ หนูบ่ค่อยเห็นคนปลูกบักแปบแม่
แล้วบัดทีนี้ก็ว่ามันได้ขายไหมล่ะ
โอ้ เฮาขายจังใดค่ะ ขายเป็นโลหรือขายเป็น
คันสมมุติว่ามันหัวปีสิก็ 30 บาท มันยังหลายอยู่เด้
โลหนึ่งบ่
จ้า
โอ้ โลละ 30
จ้า บัดที่ขลามากสิก็เป็น 20 ก็เป็น 15 บาท
โอ้
แต่ว่าอยู่ 15 บาท
โอ้ ขั้นต่ำคือ 15 บาท
จ้า ยังมันหลายไหมล่ะ
อันนี้ก็คือเฮาเฮ็ดอยู่หลังบ้านของแม่เลยบ่
จ้า บัดที่นี่บ้านแม่อยู่ใน
โอ้ แม่ บ้านอยู่ในพุ้น
จ้า
อันนี้อยู่สวน
สวน จ้า
ค่ะ ค่ะ มีบักแปบจักข้างค่ะ
หนึ่ง สอง
สาม สามแถว โอ้ ค่ะ พามาเบิ่งบักถั่วค่ะพี่น้อง
จ้า
ดีดี แม่เราคือขยันแท้นี่เนาะ <laughs> ป๊าด บักถั่ว บักถั่วปลูก แม่ปลูกบักถั่วโดนปานใดแล้วค่ะนี่ พุ่นน่ะ
บักถั่วมัน 3 เดือนก็เป็นหน่วยไหมล่ะ อันซุ่มพุ่นมันเป็นเขาแบ่แล้ว
มันคือเป็นเหลืองๆ มันบ่หม่องหั่น
จ้า อันลำต้นมันก็เป็นเหลืองๆ แต่ว่ามันบ่ตาย
ค่ะ
มันเป็นใบด่างจังซี่ไหมล่ะ
ค่ะ แม่อายุหลายปานใดแล้วนี่
72 ปี
72 บู๊ย แข็งแรงดีคัก
จ้า
กินข้าวไปค่ะ
กินแล้วล่ะ ข้าวเที่ยงแหวะ
เออ เออ ข้าวเที่ยงเนาะ
จ้า เขาก็กินข้าวเที่ยงแล้วก็พักผ่อนก็เลยมาเฮ็ด
แต่ก่อนสวนแม่ปลูกอีหยังคะนี่
ก็ปลูกคือเก่านี่แม่ล่ะ
ปลูกคือเก่าไปเรื่อยๆ หมุนเวียนไปเรื่อยๆ อยู่นี่ล่ะ มีบักถั่ว
จ้า
ปลูกบักแตงบ่ค่ะ
บ่ บักแตงแม่
อ๋อ บักแตงบ่ปลูก
จ้า ที่ปลูกบักแปบ แล้วก็เป็นบักพริกจังซี้
หลักๆ ก็เป็นบักแปบเนาะ
จ้า บัดนี้ก็เป็นผักกะเพรา เป็นอาหารหลัก
เป็นกะเพรา ใบกะเพราเก็บขาย
จ้า
มีแม่ค้ามารับซื้อ
จ้า กาฬสินธุ์แม่ล่ะ
โอ้
แต่ว่ามันก็บ่ได้เทื่อหลายดอก ก็เทื่อละ 500 ลางเทื่อ 300 แล้วแต่ของน้อยของหลาย จ้า จ้า
ค่ะ โอ้ ยายหดน้ำจังใด มีน้ำ ยายเอาน้ำมาแต่ไสมาหดน้ำบาดาลหรือเป็น
ก็ได้ไหมล่ะ ได้ใหญ่ไหม
โอ้ค่ะ
จ้าก็ 15,000 พุ้น
โอ้ ค่ะ ค่ะ ยายใส่ปุ๋ยบ่นี่
ใส่ ก็ใส่ปุ๋ยก็ฉีดยา
เออ เออ
เอาจังว่าเพิ่น
เบิ่งแหน่ ยายลาวอันเฮ็ดบ่มีหญ้าจักต้นค่ะ เบิ่งแหน่ แปนแปน คือเฮ็ดดีแท้คุณยาย
จ้า
เบิ่งแหน่ ให้เบิ่งค่ะ บ่มีหญ้าจักต้นเลย บ่มีหญ้าจักเส้น เบิ่งแหน่ แปลงยาวๆ ไปสุดลูกหูลูกตาพุ้นค่ะ
สัมมนาตัว
เออ เนี่ยนี่แม่ลาวอันปลูกผักปังพร้อม โดนปานใดค่ะ เฮาจั่งเอามันออกจากแปลงได้
ก็พอบงพุ้นแล้วล่ะ ต้นใหญ่
ต้นข่าข้อมือ เอ้ย ข่าฝ่ามือหนึ่งนี่เนาะ ค่ะ โอ้ ยายลาวขยันแฮงมึงเนี่ย บัดที่นี่แม่น ทางนี้แม่นใบกะเพราค่ะพี่น้อง นี่ ใบกะเพรา ผักกะเพรายายลาวก็เก็บส่งทุกมื้อค่ะ ส่งตลาด แม่ค้ามารับอยู่บ้านทุกมื้อเลย ใบกะเพรานี่สามแถว เกษตรผสมผสานค่ะนี่ ดีดี ยายลาวเฮ็ดต่างออกกำลังกายไปนำเนาะยายเนาะ อันนี้เป็นใบบักกูดค่ะ
ครับ ครับ ใบบักกูด
นี่ใบบักกูด คุณยายตัดขายจักเทื่อบ่คะนี่ใบบักกูดนี่
บ่ล่ะ เพราะว่าใบบ่ใหญ่
โอ้ย ใบบ่ใหญ่ติ
จ้า คันใบใหญ่ก็ได้ขายได้เด้นี่
ยายลาวว่าคันใบใหญ่ก็ขายได้ค่ะ
ช่วงนี้มันเป็นหยัง มันใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยหลายดูมาบัดที่นี่มันก็มีหลายคนเนาะ
ค่ะ เนื้อที่เท่าใดที่ยายปลูกพืชผักอยู่นี่ไหมคะ
ก็สิจักไร่อยู่ตัวละ
โอ้ เป็นไร่อยู่เนาะ
ไร่อยู่จ้ะ
ค่ะ ถ้าขยันก็บ่อึดกินเนาะยายเนาะ
จ้า
โอ้ เฮ็ดดีแฮง ทั้งนี้ก็เป็นต้นข่าค่ะ เป็นข่า นี่เป็นกล้วย มีทุกอย่างค่ะ โอ้ คือสิบ่ได้ซื้อเนาะคุณยายเนาะ คือสิบ่ได้ซื้อแนวกินซั่นดอก
ก็ขายซื้อกับข้าว
<laughs> ขายซื้อแนวอยากแนวอื่นติ อันนี้บักแข้ง บักแข้งขมค่ะ นี่ เป็นกล้วยมึงเนี่ย โอ้ ยายลาวเฮ็ดดีค่ะ มีทุกอย่าง อันนี้เป็นแปลงผักปังค่ะ แปลงผักปัง ยายลาวก็มัดขายส่งตลาด ส่งให้แม่ค้าตลาดคือกันค่ะ นี่ โอ้ เฮ็ดดี อันนี้คุณยายลาวว่ามันจะแก่จะเบิดอายุแล้ว ปลูกเทื่อนึงมันอยู่ได้โดนบ่ค่ะ อยู่ได้เป็นปีอยู่บ่
บ่ บ่ เป็นปี แต่ว่าก็ได้เกือบพอปีอยู่
โอ้ เกือบพอปี ยายลาวว่านี่ เกือบพอปีกะ
แล้วบัดนี้เฮาก็เอาปุ๋ยหว่าน เอาแกลบหว่าน กับหดน้
ปาดออกแล้วก็หดน้ำ มันก็ป่งขึ้นใหม่ ก็ได้ขายใหม่ โอ้
ห่างๆ ดอกจะฉีดยา บ่ค่อยมักยาปานใดแม่ล่ะ
จ้า ผักปังบ่ค่อยมักยาเนาะ ใส่แต่ฝุ่น ใส่แต่แกลบบ่แม่
อะไรบัดที่เฮาก็เอาฝุ่นผสมแกลบ บัดที่นี่แต่ว่าปุ๋ยมันจะหว่านหนู
โอ้ ค่ะ ค่ะ โอ้ บ่อึดแนวกิน แม่คือขยันแท้ เอาเงินไปไว้ไสน้อนี่เนาะ
ใส่กระเป๋าหนังไว้
<laughs> นี่ค่ะ แปลงผักปังค่ะ แปลงสุดท้ายพุ้นเป็นผักกะเพรา ผักแพว ผักแพวก็ได้ขายค่ะนี่ ผักแพวก็ได้ขาย ผักแพวแปลงนี่ คุณยายลาวเฮ็ดสะอาด บ่ฮกค่ะนี่ ในบริเวณสวนลาวบ่ฮก ลาวเสียหญ้าอยู่จั่งซั้น อันนี้ต้นมะเขือน้อยก็เก็บไปขายได้ค่ะนี่ จานละ 10 บาท 20 บาท ลวกกินแซ่บๆ ค่ะ ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมในช่วงเกษตรสร้างเงินค่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์ให้แน่ กดแชร์ให้นำ กดติดตามให้พร้อม พบพ้อกันใหม่ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ